สวัสดีครับวันนี้ผมพอต้นคนเดียว
สร้าง
โอ้โห ครับผมวันนี้ได้ลูกน้องมาไหมครับผมมาที่ไสเนาะบ้านเนี่ย
มาเตียทั้งในเมืองหมดแล้วครับ
ทางในเมืองครับผมมาเล่นน้ำเนาะครับเนาะ
มาเลาะครับ
มาลองมาเล่น
ฝากถึงบักพี่นะครับ
เอาว่างเด้อ
พี่บักพี่
ที่หนัง
มึงบ่เชียร์ผมว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนนะ
เขาบ่เสียว่ามาเล่นกับต้นคนอีสานครับผม <laughs> นี่ครับเดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นมาลองว่าวสองห้องนะครับสองห้อง160 เซนติเมตรครับผม มื้อนี้ลมบ่มีครับมื้อนี้สิให้น้องแล่นเอาแห้งแล่นเอาครับ แล่นเบิ่งอากาศนะครับเนาะตัวนี้เป็นงานเร่งจักหน่อยครับผมเพราะว่ามื้อนี้ลมเงียบเลยครับ อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มันบ่มีลมมีหลีครับผมเดี๋ยวสิมา ไอ้มัดหางครับแล้วก็ ทดสอบครับผม ครับผมพี่น้องนี่ก็เป็นติดผ้าลมครับว่าวธนูอีสานนะครับเนาะ160 เซนติเมตรครับนี่ครับธนูก็จะเป็นธนูใบ
พลาสติก
พลาสติกหัวหวายครับผมทวงโดยขี้เพิงครับ ก็งานก็ธรรมดาครับผมก็เก็บงานละเอียดละเอียดจักหน่อยครับ มีผู้หูแถมหางครับชุดนี้ ให้พี่น้องทางไอ้ขอนแก่นครับ เดี๋ยวสิให้น้องไอ้แกะหางออกเลย ให้น้องมัดหางครับผม <coughs> มัดหางก่อนครับใส่นี่อันไหนครับ ไอ้แพ็คหนึ่งจะมีอยู่3ม้วนครับ หางนะครับเนาะ
แถมพี่ด้วยครับ
มัดเป็นแดงเด้อ เกมกำลังมาครับผม เกมเสือกหนุ่มกำลังยางมาก ห้ามเลียนลุ่มเด้อ
บ่ล่มจังได๋ก็บ่ล่มบ่คือเจ้าอะ
จดลิขสิทธิ์ไปเลยเด้
ล่มปรับเงินบ่
เดี๋ยวยังมาถ่ารับชมกันพี่น้อง เกมเสือกหนุ่มเอาแม่
เออหมด หมดกันตีนได้ว่าบาง หมด
ยางว่าผีดิย้ำว่าผี
ใส่แห้งเลย
ห่วยเลียนอัดยาวเลยยันยาวกับสาวลุงเลย งานลิงด่วนเนาะ แต่ว่าขอบมันคมครับพี่น้องขอบไอ หางคมนะครับเนาะ
ได้รถบ่โอ้โห
ว่าถ่ายคลิปนี้จับมาถ่ายเลย ขอบนี่ครับพี่น้อง หางจะเป็นประมาณนี้เนาะ
เบิ่งค่อย
ขอบด้านข้างมันคม
บาดมือค่อย
เห็นบอบาดมือแล้วครับ ต้องค่อยๆนะครับพี่น้อง
มิฉะนั้นจะเกิดเรื่อง
นี่ครับพี่น้องเป็นยาวหอดพุ่นเลยครับดึงตึงตึงดึงตึงตึง ทั้งสองข้างดึงตึงตึง ดึงตึงตึงดึงตึงตึง ลูกน้องครับ
ฉีกเลยฉีกเลย
ฉีกเลย เออฉีกฉีก ฉีกเลย ฉีก ครับผมหางขางละ50 เมตรครับพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวเขาเยอะให้ จ่องแล้วเรียน
เดี๋ยวสิไปเยอะมื้อนี้บ่มีลมครับพี่น้อง แล่น อัดเบิ่งอาการเลยครับ แล่นมาแล่นช่วงนี้เด้อ เดี๋ยวว่าสิเป็นแนวใดครับ มารอชมกันครับ พี่น้องว่าวธนูอีสาน ไอเมตร60ครับ เนี่ย ไปแม่ไปแม่ไปแม่ เมื่อแม่ ครับผม
ได้หรอวะ
เดี๋ยว ไป
มาปกบอก
เดี๋ยวมาถ่ายชมกันครับพี่น้อง อาร์ตแห้งกันเด้อ คุณครับให้น้องมาจาก ทางบ้านน้องแก่ครับแลนให้เนาะครับเนาะ น้องเพิ่นมาเล่นน้ำ นี่ฮัดแลนจักหน่อย เอาบ่ เอ้า ไป ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ลมบ่มีครับ ลมบ่มีเนาะ เล็กหน่อยมันแล่นขึ้นยาก <laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย เจ็บไปเยอะไหมไม่เยอะไหมเดี๋ยวชีแล่นเอง พี่เด้น้องนึงหัน
โอ้เมื่อยแห้ง
เมื่อยแห้ง
เออ บ่จูบบ่หยังซ้ำว่าเรียนเสียกซื่อๆ
<laughs> ว่าจูบว่าสั่น สาวหางลงมานะครับ ไปเด้เจม สนุกที่บ่ดังวะ
มันมีลม
ว่าวมีลม เจ้าก็ขอแปลก
เดี๋ยวกูสิเรียนเอง
ไปเก็บ
ก่อน
เดี๋ยวเบิ่งเที่ยวสองเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเรียนเนาะ
ไปอย่าลมเด้อ
ว่าเป็นแนวไหนบ่ลมดอก ไอ้ลมบ่ได้เมื่อยช่วงนี้
คุณล่ะ
เรียนเที่ยวสองครับพี่น้อง
มาแล้วคุณเปีมาแล้ว
ไปหาวแล้วครับ ยังไง
สวัสดีครับผมไปเฮาโอกิ วันนี้ก็ว่างพรุ่งนี้ก็ว่างมื้อลืนนี้ก็ว่างครับ
วันว่างๆบ่โอ้ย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  โอ้ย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 
เอ้ยเนาะ
วันว่างๆครับ
ยกลงยกลงยก
พี่วันนี้ไม่ว่างครับพรุ่งนี้ก็ไม่ว่าง
ภาพมันคือดีเลย์วะ
ฮะ
วันวันไม่ว่าง
ภาพดีเลย์
ไม่ก่อนมันดีเรียกว่า
ภาพมันเป็นดีเลย์แมน
มุ้ยคนฟอห่าน
บ่
ที่เมื่อไว้อีกวันนี้
จักหน่อยน่ะ
เฮ้ยเขาหลอก
ซาลี่มาเรียน
ส่งกันที่อยู่ให้เด้อ
เออ ไปแล้วครับเปีเฮาโอ้โห
เอาแล้วครับคุณเป้นะครับโอ้โห
เดี๋ยวมาถ่ายชมกันเลยครับ
โอ้เอ้าสิเล่นไปนี่
เดี๋ยว
ไม่สิครับกล้องให้
เอาอย่างนี้อ่ะ
เอา ว้าว เอาครับขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับนี่ ขึ้นแล้วนะครับนี่ เอาครับเหรียญเอลยังดีเลยนี่ อย่าเดียว คุณครับขึ้นแล้วครับคุณล่ะ อ๋อ เงียแล้วครับเงียแล้วครับ เมื่อยบ่
<coughs> มีลมเลย
เป็นจังไดครับนี่
โอ้เมื่อยครับ ผมมีลมเลย
อ่ะ แหงมันว่าจูบยังไงล่ะ
แมน
ซ้ำว่าเรียนเปียก
บ่จูบยังเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ถึงเวลาค่ำแล้วครับไปเฮาปลดเข้า โอ้ ขึ้นแล้วล่ะ ขึ้นที่ล็อก
ของตรง
ปลดเข้าเลย น้องกำลังปลดเข้าให้ครับ
ครับขณะนี้นะครับปวดเข่าแล้วนะครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เศร้าเลยครับ
ว่าเสียได้เงินแต่ละบาทนี่ครับพี่น้องเมื่อยแห้งดิ
นั่นเห็นบ่
เบิ่งเตี้ยพญเจ๊งให้ไว้ผมอยู่เสียนซ้ำนี่ก้อย
ผ่านบ่ไฟเจ๋ง
บ่ผ่าน เสียนซ้ำนี่ก้อยไว้เอาให้ได้หน่อย
บ่ ตัวข่อยบ่ตัวข่อยแพ็กวาว
แม่น
เจ๋งมึงฟังเด้อ มึงได้เบิ่งคลิปนี้
ห่วย
จับเอาจับเอา จับ เดี๋ยว โอเค เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับจ้ะ
ใคร
และอย่าลืมกดติดตามให้ต้นคนอีสานสำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเลย
บาย
สวัสดีครับ